เปียธรรมดาแต่ทำให้ดูเก๋ ไปชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีหาง ยางมัดผมเส้นเล็ก และกิ๊บปากเป็ดค่ะ มะเขือเทศมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่แถบเทือกเขาแอนติสของทวีปอเมริกาใต้ มะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค วิตามินเอ และสารไลโคปีนที่เรารู้จักกันดี และสารอาหารอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ โดยเจ้าสารไลโคปีนนี้เป็นสารอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มแคโรทีนอยด์พบมากในผลไม้สีแดง เช่นมะเขือเทศนะคะ มีส่วนช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ช่วยบำรุงและฟื้นฟูเส้นผมที่แตกปลาย ให้กลับมาแข็งแรงมากขึ้น และลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ค่ะ ขั้นตอนในการทำผมนะคะ เราจะแบ่งผมจากกึ่งกลางศีรษะด้านหลัง มาช่อใหญ่แบบนี้ก่อน จากนั้นแบ่งเป็นสามช่อ ถักเปียสามนะคะ จะถักเป็นเปียนูนค่ะ พอถักได้แล้วเพื่อนๆดึงฉีกเปียออกด้านข้างนะคะ ให้สวยงามพอทำเปียเสร็จแล้วนะคะ เรามัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาไว้ข้างบนก่อนอย่างนี้ค่ะ จากนั้นต่อมาแบ่งผมด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างรวบมาข้างหลังแล้วก็มัด แล้วก็กลับผมนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามช่อด้วยกันค่ะ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะพอได้ครบทั้งสามช่อแล้วก็จะมัดรวมกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอาเปียข้างบนลงมาค่ะ แล้วก็มามัดรวมกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มัดท่อนล่างนะคะ อีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็กลับผมค่ะ กลับผมให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราจะม้วนตรงปลายผมนะคะ เก็บไปไว้ซ่อนไว้ข้างหลัง แล้วเพื่อนๆติดดอกไม้ติดกิ๊บโบให้สวยงามได้เลยนะคะ ผมทรงนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ